ท่านผู้ชมครับไปดูการสกัดจับกันหน่อยครับอันนี้ตำรวจของด่านนะครับห้วยไร่เนี่ยทำการสกัดจับนะครับเขาเรียกว่ายาบ้าเนี่ย หกจุดสี่ ล้านเม็ดพร้อมด้วยไอซ์เนี่ยยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับมีการซุกซ่อนมาใต้กระสอบรำข้าวนะครับรวบผู้ต้องหาได้อีกสามรายนะครับเผยว่ากำลังลำเลียงเนี่ยจากจังหวัดเชียงรายไปส่งที่จังหวัดพิษณุโลกครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดนะครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ชุดนะครับปฏิบัติการด่านตรวจนะครับแล้วก็สกัดกั้นยาเสพติดเนี่ยด่านนะครับตรวจของห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีกลุ่มนะลักลอบนะครับลำเลียงยาเสพติดผ่านมาที่บริเวณด่านตรวจจนกระทั่งพบรถกระบะโตโยต้าวีโก้นะครับสีบรอนซ์เนี่ยหมายเลขทะเบียนเนี่ยของจังหวัดเชียงรายขับเข้ามาในด่านนะครับโดยมีนายชานนท์อายุ สี่สิบสี่ ปี สี่สิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ขับขี่ครับอยู่ในอาการเนี่ยตัวสั่นและก็มีพิรุธน่าสงสัยเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการเอ็กซเรย์รถกระบะที่มีผ้าใบเนี่ยคลุมมาอย่างมิดชิดจนกระทั่งพบวัตถุต้องสงสัยซุกซ่อนมาใต้กระสอบรำข้าวนะครับพอเปิดออกดูเนี่ยก็พบของกลางเป็นยาบ้าจำนวนทั้งหมด หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน เม็ดพร้อมด้วยยาไอซ์ ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับจากการสอบสวนนะครับนายชานนท์เนี่ยให้การรับสารภาพว่ารับจ้างขนยาเสพติดเนี่ยจากอำเภอนะครับเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะนำไปส่งที่จังหวัดพิษณุโลกโดยจะได้รับค่าจ้างเนี่ย สองหมื่น บาทโดยผู้ว่าจ้างเนี่ยจะนำรถไปใส่ของให้เองนะครับหลังจากการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการขยายผลและก็ยังพบนะครับรถเก๋งเขาเรียกว่า เอ็ม จี สีขาวนะนี่เขาทำหน้าที่เป็นรถนำทางนะครับโดยภายในรถเนี่ยได้พบกับนางสาวสุชาพรนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปียี่สิบหก ปีเป็นคนขับนะครับและก็นางสาวมยุรีอายุ สามสิบสาม ปีเป็นผู้โดยสารที่นั่งมาในรถเก๋ง เอ็ม จี นะครับนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยผู้ต้องหาทั้งสองคนนะให้การปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องกับนายชานนท์นะครับแต่จากการตรวจสอบนะครับหลักฐานก็พบว่านางสาวสุดาพรเนี่ยมีการติดต่อและก็พูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์นะครับกับบัญชีภาษาจีนนะครับซึ่งเป็นบัญชีเดียวที่ต้องบอกว่าเป็นบัญชีเดียวกับนะครับที่นายชานนท์เนี่ยได้มีการติดต่อและก็ประสานงานเจ้าหน้าที่จึงทำการควบคุมตัวทั้งสามคนไว้ดำเนินคดีนะครับเบื้องต้นครับได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งสามคนเลยทีเดียวว่าร่วมกันเนี่ยจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งก็คือยาบ้ายาไอซ์นะครับและก็มีไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้านั่นเองเหตุการณ์นี้นะครับสายข่าวเนี่ยเขาแจ้งมาว่าจะมีรถกระบะต้องสงสัยเนี่ยผ่านเข้ามาในบริเวณด่านตรวจของห้วยไร่ อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ทำการตั้งด่านตรวจนะครับสกัดกั้นยาเสพติดจนกระทั่งพบรถกระบะวีโก้สีบอลเนี่ยหมายเลขทะเบียนของจังหวัดเชียงรายนะครับโดยมีนายชานนท์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นผู้ขับขี่เข้ามาหลังจากนั้นมามันมีอาการตัวสั่นแล้วก็รู้สึกว่าจะมีพิรุธด้วยเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงได้นำรถคันดังกล่าวเนี่ยเข้าไปทำการเอ็กซเรย์เพราะว่ารถกระบะคันนี้นะครับต้องบอกว่าปกคลุมด้วยผ้าใบมาอย่างมิดชิดพอเอ็กซเรย์เข้าไปก็พบวัตถุต้องสงสัยที่อยู่ใต้นะครับกระสอบรำข้าวพอเปิดดูเท่านั้นครับก็พบของกลางเนี่ยเป็นยาบ้าหกล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันเม็ดพร้อมด้วยยาไอซ์ยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับนี่ก็ยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกสองคนซึ่งเป็นคนหน้าที่ในการขับรถนำทางนะครับเขาใช้รถเก๋ง เอ็ม จี นะครับสีขาวซึ่งมีนางสาวสุดาพรอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นคนขับและก็นางสาวมะยุลีนะครับอายุ สามสิบสาม ปีเป็นผู้โดยสารที่มานั่งด้วยกันตอนแรกสองสาวเนี่ยให้การภาคเศษว่าไม่ยุ่งไม่เคยรู้จักหรือยุ่งเกี่ยวกับนายชานนท์แต่พอเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตรวจสอบหลักฐานนะครับก็พบว่ามีการแชทไลน์นะครับเป็นบัญชีภาษาจีนและก็เป็นบัญชีเดียวกับกันที่นายชานนท์เนี่ยมีการติดต่อประสานงานจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงได้ควบคุมตัวทั้งสามคนและก็ดำเนินคดีในข้อหานะครับแม่ร่วมกันเนี่ยจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์แล้วก็มีไว้ในครอบครองอันเป็นการกระทำเพื่อการค้านั่นเองเหตุการณ์นี้นะครับก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจของนะครับด่านตรวจนะครับห้วยไร่นะครับในการจับกุมนะครับผู้ลำเลียงยาเสพติดนะครับซึ่งถือว่าล็อตนี้มาทีเดียวหก หกล้านกว่าเม็ดเลยนะครับแหมแล้วก็ยี่ห้อเก้าเก้าด้วยนะครับเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ช่วงนี้นะครับเป็นนโยบายของทางรัฐบาลด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ในทุกๆพื้นที่ในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับเพื่อไม่ให้ผู้ที่ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดเนี่ยทำการลำเลียงยาเสพติดมาอันนี้เขาไปรับที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงใหม่เพื่อจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็จะไปส่งที่จังหวัดพิษณุโลกสุดท้ายมาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบจับกุมไว้ได้ยกขบวนการครับ